สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชม ชวนชมหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Corona ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ รถอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ ถ้าใครสนใจไปทดลองขับเจรจาราคากันดูนะครับ เปิดไว้ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเน้นเอาไปใช้งานก็คันนี้ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างใช้งานได้อึดทนถึกอยู่แล้วครับ ถ้าใครเคยมีประสบการณ์ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าสวยถูกใจก็ ไปทดลองขับดูนะครับ รุ่นนี้ก็สามารถหาข้อมูลได้ในแฟนเพจ Toyota นะครับ ในส่วนของ Corona นะฮะ ก็มีคนใช้อยู่นะครับ มีอะไหล่แน่นอนช่างซ่อมได้ครับตัวนี้ ด้วยว่าเป็นเป็นเครื่องที่อึดทนถึกอะไหล่มีเยอะครับ ลองหาข้อมูลได้เลย ชวนชมนะครับ ถ้าสวยถูกใจก็ไปทดลองขับเจรจาราคากันดูได้เลยนะครับ รถอยู่สุพรรณ ประมาณนี้นะครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน ถ้ายังมีรถไม่ถูกใจนะครับ ฝากกดติดตามไว้ก่อนนะครับ ก็จะมีหารถมาลงอยู่เรื่อยๆนะครับ เน้นสภาพเน้นราคา ก็มีหลากหลายครับ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ทุน พี่น้องก็ตัดสินใจเลือกเอาสิ่งที่ชอบเหมาะสมแบบไหนชอบแบบไหนจัดเลยครับ ส่วนผมก็ทำหน้าที่นำเสนอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมครับ ขอบคุณครับ